สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนี่มาเบิ่งอีหยังค่ะแดงจึงครึ่งค่ะนี่นกนาตำบักพริกใส่กระเทียมมาเรียบร้อยเลยเด้อค่ะนี่ มื้อนี้นกนาสิพาพี่น้อง มาตำสไบนางค่ะ กิโลหนึ่งค่ะพี่น้องนี่ตำสไบนางยั่วๆจ้า เฮามาตำกันเลยเนาะค่ะเนาะ อันดับแรกเฮาก็เอาน้ำปลาร้าลงไปก่อนค่ะ จอครกเลยค่ะ เอาขึ้นสูงๆเนี่ยก็ได้ค่ะให้มันเห็นชัดเจนน้ำปลาร้านะคะ ต้มสุกนะคะยี่ห้อใดก็ได้นะคะ บะเขือเทศค่ะบะเขือเทศนกนาใส่แครอทนำด้วยค่ะพี่น้อง เปรี้ยวๆค่ะจัดๆหล่น บักนาวอะไรมาเรียนอยู่สวนเฮานี่ค่ะ บีบบักนาวก่อน เลิกเรียนมากก็คืออยากเห็นเพิ่นกินสไบนางตำสไบนางกันนะ เอาสมๆเลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะก็นกนาใส่สมๆก่อน หอมออกมาเลย นะคะ แครอทลงไป ตามด้วยชูรส ใส่หน่อยใส่หลายแซ่บหลายค่ะพี่น้อง น้ำปลาลงนิดหน่อย นะคะเนาะนกนาบ่ใส่น้ำตาลเด้อค่ะนกนาบ่มักหวานแล้วแต่ผู้ใดเนาะค่ะเนาะ ไปแล้วไปแล้ว ฟังเสียงตำทีละค่ะ <laughs> วันนี้เลิกเรียนมาเขาก็มาเปิดกล่องโดยตำบักสไบนางแล้วเนาะค่ะพี่น้อง นกนาฝ่าวค่ะ คือจังครึ้มมากบุญฝนตกนี่แหละ ถ้าฝนเป็นจังไดพี่น้องฝนตกบ่ค่ะฮ้อนฮ้อนค่ะมื้อนี้ ชิมก่อน ขออนุญาตใส่มือนะคะ สิปรุงให้มันนัวๆซะก่อนหนุนนกนาจึงสิเอาลงไปยั่วทีเดียว เปรี้ยวได้ที่ เห็นบ่พอ มาที่นี้เขาก็ตามด้วยสไบนางแล้วค่ะสไบนางนี่นกนาก็ไปซื้อมาตามท้องตลาดแล้วค่ะนี่กิโลหนึ่งเอามาลวกจักประมาณ4 นาทีค่ะน้ำเดือดๆ เฮาก็เอาขึ้นมานอกน้ำแข็งให้มันกรอบนะคะเนาะ ปล่อยมันสะเด็ดน้ำ ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ ตำสไบนางกินกับมะระขี้นกค่ะมะระขี้นกก็ได้มากิโลหนึ่งค่ะพี่น้องมื้อนี้ ก็บักถั่ว นัวให้มันเข้ากันก่อนจะข้าว มันสินัวๆ เห็นบ่พ่อ สุดยอดเลย ตำเพาะนี่ มาที่นี่เฮาก็ตามนี่ค่ะยกขึ้นนี่ค่ะ อันใบผัก หอมเปรย์ค่ะ สีไปเรื่อยเฮาเนาะค่ะเนาะบักถั่วน้องนาลงไปโอ้ยเต็มโคกแล้วค่ะ นัวเพราะมันอุยุอัญญาเข้ากันจักหน่อย เนาะ สิชิมมันซะก่อนเด้อค่ะบัดหามันจาง สาธุ ตรงหน้าสิอันนี้ คนเอาโลด เห็นบ่คะ เอ้ย คักอีหลีบักพริกก็โอ้ยเบิ่งเอาโลดค่ะบ่อยากบรรยายว่า เผ็ดสิจวดจ้าดปานใดเนาะค่ะเนาะ ดูสีสันเลยค่ะ เดี๋ยวสิลองขออนุญาตใส่มือซิมมันนะคะ โอ้ยแซ่บอีหลีค่ะพี่น้อง มากินนำกันนะคะ แล้วละจ้า สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะกลับมาพบพ้อกันเนาะค่ะเนาะบางหันตำบ่ได้สวัสดีอยู่ค่ะว่าได้เห็นหน้ากันเนาะ นี่นกนาก็ตำสไบนางเรียบร้อยแล้วค่ะ เทได้บ่เนาะมันใหญ่ <laughs> กิโลหนึ่งพุ่นเด้อค่ะนี่คำตำแบบเร่งด่วนค่ะพี่น้อง โอ้ย โอ้ย บ่เห็นกล่องเด้อค่ะเด้อ จังใดก็ขออนุญาตบาดคำค่ะ โลหนึ่งนะคะ เต็มเต็มเวอร์วังอลังการค่ะ กินเบิดบ่เบิดก็อย่าว่ากันเด้อค่ะพี่น้อง นะคะ นกนามากินนำพี่น้องเนี่ยก็เป็นศาสตร์และศิลป์ชนิดหนึ่งค่ะเฮาอย่าซีเรียสเนาะค่ะพี่น้องเนาะบางคนเพิ่นบอกว่านกนาเจ้าคือกินเบิดเจ้ากินบ่เบิดเจ้าตักหยังหลายแท้ นะคะนกนาถือว่ามันเป็นการ นะคะเป็นการศาสตร์และศิลป์ชนิดหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องที่เฮาได้มาพบพ้อกันเนาะค่ะเนาะนกนาก็บ่ได้ตั้งใจแต่สิจะมากินอย่างเดียวเนาะค่ะเนาะ ก็แซ่บอยู่ค่ะแซ่บอยู่อร่อยค่ะสุดยอดอีหลีนั่นล่ะค่ะ แต่ความแซ่บของคนมันก็บ่ซ้ำกันเนาะค่ะเนาะนกนากินได้ส่ำใดก็สิเอาส่ำนั้นเด้อค่ะพี่น้องนะคะเนาะอันนกนาเฮ็ดอีหยังผิดพลาดก็ขออนุญาตบาดคำเนาะค่ะเนาะ ก็สิพยายามปรับปรุงไปเรื่อยค่ะนะคะนกนาถือว่านะคะ คำตำหนิชมของพี่น้องก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะค่ะนกนาก็สิพยายามพัฒนาต่อไปเนาะค่ะเนาะ เอาเฮามากินกันเลยค่ะพี่น้อง กินไปนำเว้าไปนำค่ะพี่น้องนกนาถือว่า มากินนี่คือมาคุยกับพี่น้องเนาะค่ะเนาะเพิ่งคนเพิ่นว่าเป็นหยังเจ้าคือกินไปนำเว้าไปนำเนาะค่ะเนาะ ก็ถือซะว่าเฮามาสัพเพเหระนำกันเนาะค่ะบ่ซีเรียสเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะถ้าสมมุติว่าผู้ใดบ่พอใจบ่ชอบใจก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องเด้อนกนาก็บ่ได้ตั้งใจค่ะอันผู้ใดเข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะมากินกันเลยค่ะ อันนี้ตำสไบนางกิโลนึงเด้อค่ะพี่น้องเคยกินบ่คะ ง่ายต้องจัดเลย มะระขี้นก1 กิโลค่ะมื้อนี้ ป้ายมันสวยงามก่อน ส้มเผ็ดได้ใจ ใส่ให้มันเวอร์วังอลังการนะคะเนาะให้มันมีอรรถรสในการกินบักทั่วก็มีค่ะพี่น้อง จ้ารส นี่โต๊ะสิไกลลืมข้าวว่าจะเปลี่ยนโต๊ะ ตักกิโลเนาะ บ่ทันได้เปลี่ยนฮอดสุดค่ะพี่น้อง มาก็มากินโลดย่านฝนตกคือจังฝนสิตกเนี่ยค่ะ หอมเปรย์ เต็มๆค่ะ รดน้ำมันนะ <laughs> คือฝนสิตกเนี่ยค่ะ <laughs> กินถูบนห้อง เหงื่อเริ่มมากค่ะ <laughs> ฝนมาแล้ว เฮ็ดตอนใหญ่ๆอะค่ะพี่น้องมันจั่งแซ่บ สดเหมือนกันนะ เผ็ด ได้มาโลนึงค่ะ <laughs> หน่วยใหญ่โพด <laughs> กินข้าวแลงแล้วบ่คะพี่น้องมากินนำกันนะคะ สอนไปใช่ สอนลงสอน เริ่มเผ็ดละบาดค่ะ <laughs> ไป ต้องเพชรกินมันเด้อค่ะพี่น้อง แซ่บค่ะ บีบมะนาวอีกก่อน เห็นบ่ค่ะ ใบนางโอ้ย ฝนก็สิตก ใบนางเขาลวก เขาลวกนอกน้ำเย็นเนี่ยค่ะเอาขึ้นมาแล้วนอกน้ำเย็นลวกมันสิกรอบค่ะกรึบๆแท้ๆ มื้ออื่นกินแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะเด้อค่ะพี่น้องนกนาไปได้มาอีกล่ะ กินดูแถวซั่นนกนามักแนวนี้ล่ะค่ะ ซดน้ำก่อน เออ กินมันมีซ้ำก็กินไป จะน้อยมันก็เบิดละค่ะเห็ดเผาะ บ่มีละ เอาสอนมาไว้กันค่ะ ดีตาพี่น้องเขาเนาะ เห็นบ่คะ โลนึงเอามาลวกก็บ่ได้หลายเท่าใดดอกค่ะมันหดลงเบิด ตรงหน้าเอาสีสุกเนี่ย ใช่แล้ว หอมเปรย์ เผ็ดค่ะพี่น้องออกหูเลยค่ะ บ่แบบ เอาห้อยกินเผ็ดๆแทงช่วงค่ะ เหงื่อออก มะระขี้นก มื้อนี้อ่อนค่ะ หน่วยใหญ่แต่อ่อน เหงื่อแตก <laughs> ยังไปสตาร์ทรถเนาะ ไปกินนกนาคือเสียจิตแล้วค่ะพี่น้อง แซ่บหลายค่ะตำสไบนางค่ะ โลนึงเหลือนิดเดียวซ้ำนี่แหละค่ะบ่หลายเด้อค่ะ นั่งแต่บักเขือเทศ นะคะลองไปเฮ็ดกินเบิ่งค่ะพี่น้องนะคะเป็นเมนูที่นกนาอยากนำเสนออีกเมนูหนึ่งค่ะเฮากินเล่นก็ได้นะคะ กินใส่ ยามเที่ยงน้ำกินเผาก็ได้ค่ะกับแกล้มก็ได้แซ่บค่ะพี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้นกนาก็สิอำลาพาจากพี่น้องซ้ำนี้ค่ะพ้อกันคลิปใหม่ในแกงหน่อไม้กับเม็ดพอนะคะพี่น้องสวัสดีค่ะ